สวัสดีครับ ผมมิ้นผู้จัดการฝ่ายช่างเทคนิคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่างมิ้น Support Call Center นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเซตเจ้าตัวกล้อง HP 30 MP 20W นะครับให้จับ Wi-Fi ที่หน้างานนะครับ โดยวิธีค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า P6slite ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราไปที่ ตั้งค่านะครับ แล้วไปจับ Wi-Fi หน้างานก่อนนะครับผมของทางผมเนี่ยจะเป็น Wi-Fi ชื่อว่าเทพมิ้น 2.4 นะครับ ให้เป็น Wi-Fi 2.4 เท่านั้นนะครับ 5G ไม่สามารถจับได้นะครับ หลังจากจับเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับไปที่ตัวแอปที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็กดไปที่รูปบวกนะครับ แล้วก็ไปที่เพิ่มอุปกรณ์ครับผมแล้วก็ไปที่คำว่าเพิ่มอุปกรณ์ Wi-Fi นะครับเสร็จปุ๊บในส่วนของหน้าตัวแอปเนี่ยก็จะบอกให้เราเนี่ยนะครับเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือทำการรีเซ็ตกล้องนะครับเดี๋ยวผมรีเซ็ตไปพร้อมกันนะครับ ขออนุญาตรีเซ็ตนะครับ ปุ่มรีเซ็ตของตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เราใช้ที่จิ้ม กดค้างไว้นะครับ จนกว่าตัวกล้องจะร้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
The system is resetting.
แล้วก็ปล่อยนะครับ
Reset successful.
มันจะบอกว่า reset successful นะครับ ก็แปลว่า reset สำเร็จนะครับ รอตัวกล้อง detect สักครู่หนึ่งนะครับผม
System startup completed.
ตัวกล้อง detect เสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับเราก็กดในส่วนของได้รับเสียง reset สำเร็จแล้วนะครับ กดถัดไปเลยนะครับ และในหัวข้อนี้นะ ครับ
Please scan QR code to connect Wi-Fi.
ให้เราเลือกเป็นคำว่ากรุณาใช้เครือข่ายกระจายรหัสสแกนเพื่อเชื่อมต่อเราเตอร์นะครับผม เลือกไปเลยนะครับ แล้วในหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่ามันจะเลือกให้เราแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเราไปจับ Wi-Fi 2.4 เมื่อตอนต้นคลิปไปแล้วนะครับ ตรวจสอบในส่วนของรหัส Wi-Fi ให้ดีนะครับ ถ้าใส่ผิดมันจะไม่สามารถจับได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดถัดไปนะครับผม แล้วก็จะขึ้นเป็นรูป QR code แบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยนำตัวกล้องนะครับ แล้วก็นำ QR code นะครับจ่อกันแบบนี้นะครับ จนกว่าจะได้ยินเสียง
Please scan QR code to connect Wi-Fi.
มันจะมีเสียงติ้งอย่างนี้นะครับ
Wi-Fi is connecting. Please wait.
แล้วก็ให้เรากดคำว่าฟังข้อความแจ้งนะครับ แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม
Network connection successful.
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนตัวกล้องจับ Wi-Fi ที่หน้างานนะครับ หลังจากในส่วนของตัวกล้องเนี่ยจับเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ หน้านี้คือให้เราทำการตั้งชื่อนะครับ ถ้าเราคิดไม่ออกเราสามารถคลิกเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตั้งเป็น test นะครับ test mint นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยครับผม มันก็จะขึ้นมานะครับ ให้เราลองหานะครับว่ากล้องตัวนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ ก็คือจะขึ้นเป็นอันแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลองกดเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะใช้งานเจ้าตัวกล้อง Robot ได้แล้วนะครับ ลอง control นะครับ เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมลองปิด Wi-Fi แล้วเปิดเป็น 5G แล้วลองดูนะครับว่าสามารถดูได้ไหม ก็สามารถดูได้นะครับผม เราสามารถ control ได้นะครับ ตอนนี้นะครับตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะดูผ่านออนไลน์ผ่าน 4G 5G ได้แล้วนะครับผม เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมวิธีการเชื่อมต่อครับ